Salmon Podcast มันสดอร่อย
Salmonsay Podcast เรื่องเล่าที่จะทำให้คุณอยากอ่านหนังสือของเรามากขึ้น
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Salmonsay ครับ อันนี้เป็น EP ที่ 50 แล้ว ทำมาตั้งนานเพิ่งจะ 50
<chuckles> คนอื่นเขาไปถึง 100 กันแล้ว
คือเราทำมาหลายปีแล้ว
<chuckles>
ทำหยุดๆนะ
ครับ
แต่ว่าก็แนะนำตัวก่อนผมกายครับ บรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์ Salmon ครับ
ดีครับบก. Salmon ครับ
ไหมค่ะ กองบกค่ะ
ครับ ก็เราเปิดมาด้วยอะไรนะ ทำหยุดๆ เพื่อที่จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะหยุดอีกแล้ว
ทำหยุด อ๋อ
เพราะว่าคือเล่าก่อนดีกว่าว่าที่ผ่านมา คือตอนเนี้ยถ้าใครฟังเราฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาก็จะรู้ว่ามันเพิ่งผ่านงานหนังสือไปเนาะ
อะฮะ อืม
แล้วก็เนี่ยจริงๆ ตอนที่เราอัดอยู่เนี่ยก็สดๆร้อนๆงานหนังสือก็ยังแบบว่าเดือดทะลักจุดเดือดกันอยู่
อืม ใช่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ ก็วีคที่2เนี่ยคนก็ยังถือว่ามากันอยู่
อืม
ไม่ค่อยเงียบเหงา
อืมๆ
อย่างที่เราคาดคิดกันในตอนแรก หรือกลัว
ครับ
กันในตอนแรกอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นไงบ้างครับ จบงานหนังสือแล้ว
คน มากันคับคั่ง อบอุ่นดีค่ะ
อืม
คือจริงๆก็ต้องบอกว่า อันนี้เนี่ยตัวแทน พวกเราก็พูดในนามแซลมอนนะเราก็รู้สึกว่างานหนังสือรอบเนี้ยก็
ครับ ครับ
คนมาเยอะกว่าที่เราคาดคิดกันเอาไว้อย่างที่บอกว่าแบบตอนแรกเราก็กลัวว่าแบบ
อืม
ติดวันหยุดยาวสถานที่ใหม่อย่างศูนย์สิริกิติ์ที่โฉมใหม่เนี่ยจะพอยังพอต่อ
อืม ครับ
ดึงดูดไหมจะดึงดูดให้คนมางานไหมอะไรเงี้ยหรือว่าแบบช่วงแรกๆมันก็มีกระแสว่าแบบว่า
อืม
มันไม่ค่อยน่าตื่นเต้น
<chuckles> อืมๆ
ไม่ค่อยเห็นการโปรโมทสมมตินะหรือแบบบางคนยังไม่รู้เลยไปจนถึงแบบ
อือฮึ
โควิดมันผ่านมามันเปลี่ยนพฤติกรรมคนไปแล้ว
อือฮึ
คนซื้อออนไลน์
ออนไลน์ไปเยอะ
หนังสือเราก็ออกเป็นหลายเล่มก่อนหน้านี้ให้ pre-order อย่างเงี้ยใครจะมางาน
อืม อืม จริงๆสำนักพิมพ์อื่นๆก็เป็นลักษณะนี้เนาะหมายถึงว่าเขาก็ทยอยออกกันทั้งปีแล้วก็มีจัดโพรโมชันกันมากมายไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าก็ด้วยบรรยากาศแหละเราว่าอันนี้เราก็ตื่นเต้นตั้งแต่วันที่ไปจัดบูธแล้วคือไม่ใช่แค่บูธเรานะเราก็เห็นว่า
ครับ อา เออๆ
แต่ละบูธเขาก็โอ้โหเตรียมของเตรียมอะไรกันมาอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแล้วก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าที่คุณผู้อ่านจะไม่เคยเห็นก็คือตอนไปจัดบูธเนี่ยก็เหมือนจะเป็นช่วงโอกาสที่เจ้าสำนักต่างๆจะได้แบบว่าพบปะ
ใช่
ได้พูดคุยกัน
ก็พูด
ตบไหล่
ประเมินกัน
<laughs>
<laughs> ปลอบใจกันเองก่อนว่าจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างนี้หนังสือมาครบหรือยังอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบ
เออว่าเป็นไงบ้างเออ ครับ
มันจะเป็นคือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบช่วงแบบ พอจัดบูธเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ย 2-3 วันแรก
อืม
มันจะยุ่งจนแบบ พวกเราแทบไม่ได้ไปไหน
เออใช่เพราะว่าตอนแรกเราคุยกันว่าวันแรกเนี่ยก็คงมีคนที่ตื่นเต้นแล้วสะดวกที่จะมาน่ะคงประมาณหนึ่งแหละแต่ว่า ตามหลักแล้วก็คงต้องไปเยอะวันเสาร์อาทิตย์ไหมหรืออย่างในเคสครั้งนี้คือมีวันหยุดวันที่ 13เนาะ
วันหยุด
เออก็คงไปเยอะกันวันนั้นแต่ปรากฏว่าโอ้โฮวันแรกนี่ก็ไม่น้อยนะ
เยอะมากๆ
ก็ไม่
เออแล้วเยอะแล้วเยอะตั้งแต่เช้าตั้งแต่10โมงเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ซึ่งมันก็เยอะไปอีกในวันที่2วันที่3อะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่า
เออ
โห มันเหนือความคาดหมายได้ผลการตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยคือจริงๆวันนี้เราก็เทปนี้เราก็อยากจะเหมือนแบบขอบคุณ
อืมๆๆ ครับ อา
คุณผู้อ่านคุณผู้ฟังของเรานะที่แบบแวะเวียนกันมาไม่ว่าจะแบบ
ครับ
ซื้อเล่มใหม่ซื้อเล่มเก่า
อืมๆ
อุดหนุนเสื้อยศทันเสื้อแซลมอนหมวกหรือแวะมาถ่าย
ครับ มาถ่ายรูปอืม
ตู้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบโห คนแบบ มากันแบบเราตั้งตัวไม่ติดเหมือนกันนะก็คือนอกจากมาแวะมาบูธเราแล้วเนี่ยในช่วงแบบที่เรามีกิจกรรมอย่างแจกลายเซ็นอะไรเงี้ย
อืมๆๆ ครับ อืม
ก็เป็นอะไรที่ เราก็ประเมินไม่ถูก
เออ
อย่างยศท่านเนี่ยเราก็คุยกันไปละในเทปก่อนว่าแบบโหใครจะไปคิด
คือแต่คือรู้ว่าเยอะแน่แหละแต่ว่าไม่คิดว่าจะมากันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอื่ม
ใช คือเรามีการประเมินกันไว้แล้วแหละว่าคนคงมาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าแบบโอ้จะเยอะจนแบบ
ครับ
ต้องพากันไป
เออต้องตัดแถวนะแล้วก็พาไปยืนรออยู่นอก
รอตรงโซนอื่นนะใช่ ใช่
ด้านนอกเออ
แล้วก็มีการเพิ่มคิวกระทันหันขึ้นมาเพื่อชดเชยอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเหมือนเราคุยกันในทีมว่าแบบว่าเนี่ยแหละคือบรรยากาศงานหนังสือ
อาใช่ อืมๆ ครับ
ที่หลายคนอาจจะคิดถึงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อื มๆๆ
พอมันไปจัดที่เมืองทองก่อนหน้านี้พอไปจัดที่เมืองทองหลายคนก็บอกว่าไกลไม่ไปแล้ว
อืมครับ อืมใช่ๆ
หรือไปก็ขอไปวันเดียว
ใช่ๆ
ไปวันเดียวไม่พอบางคนรู้สึกว่ามันเดินทางอีกนานขอซื้อไม่กี่เล่ม
อืม เออ
จะรอนักเขียนแจกลายเซ็นดีไหมนะเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัจจัยอะไรทำนองนี้
อืม อืมๆ เออแต่อย่างครั้งนี้พอเป็นศูนย์สิริกิติ์ก็ มันก็จะเป็นภาพบรรยากาศเดิมๆที่ว่าเราจะได้เห็นอย่างเช่นน้องๆนักศึกษาหรือน้องนักเรียนที่หรือคนทำงานด้วยก็ได้แบบว่าพอในวันธรรมดาสักช่วงหลัง5โมงเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมา
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นลักษณะของการมาแล้วมาอีกด้วย มาซ้ำอีกอาจจะมาครั้งนี้ได้ไปเดินแค่แถวนี้พอแล้วก็โอเคเดี๋ยววันหน้ามาใหม่เพราะว่ามันการเดินทางมันยังพอแบบว่าพอจะสะดวกหน่อยเนาะถ้าเทียบกับเมืองทองอะไร
อืม อืม แล้วคนก็เราอะคิดว่าคือเขามีการพูดกันว่าช่วงวีคแรกๆเนี่ยคนมางานเยอะทำลายสถิติ
อืม หลักแสนเลยเปล่าใช่ไหม่
ใช ซึ่งเราคิดว่า สถานที่ใหม่มันมีผลประมาณนึงหมายถึงในแง่ว่า
อืมอือฮึ
ก่อนหน้างานเขาก็บอกว่ามีที่จอดรถซึ่งมันก็สะดวกสบายนะถ้ามันไม่เต็มอะไรเงี้ย
อืมๆๆๆประมาณหนึ่งอือฮึเออ
<laughs> แล้วก็ซึ่งพอเขาบอกบรรจุได้ 3,000 คัน
ครับ
เราว่ามันมีผลมากที่แบบเนี่ยไม่ว่าวันธรรมดาหรืออะไรก็ตามคนก็อยากจะเอารถไปแบกหนังสือไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเห็นภาพครอบครัว
อืม อืม อือๆๆๆ เออครอบครัวมาเยอะนะรอบนี้เห็นหลายๆครอบครัวพาลูกเล็กมาซึ่งก็เห็นปกติแล้วแต่ว่าเริ่มมีพาผู้สูงอายุมานั่งรถเข็นมาเลยวีลแชร์มีผมจำได้ว่ามีน่าจะเป็นคุณยายมาถ่ายรูปตู้ถ่ายรูปเราด้วยเออก็ไปกลายเป็นกิจกรรมอีก
เยอะมากอะไรเงี้ย อืม ใช่ ใช่ใช่ เออตู้ถ่ายรูป ใช่ คือมันดูมีกลุ่มคนหลากหลาย
ครับ
มากขึ้น ก็จริงๆคืออาจจะมีอยู่แล้วแหละแต่เราก็ไม่ได้ เห็นบรรยากาศของงานหนังสือที่แบบโอ้โห
คึกคักอะ
แล้วก็ในฐานะของคนทำเราแบบรู้สึกสะใจ
อืม เออเออเออจริงๆก็สะใจนะเพราะว่า
<laughs>
เออมันทำให้ผมนึกถึงตอนเรายังจัดครั้งท้ายๆที่ศูนย์เศรษฐกิจเดิมเนาะเออมันก็ยังสนุกอะเออผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปงานหนังสือก็จะแบบ
เออ ใช่
มีคนเยอะๆอย่างงี้แหละแล้วก็จะเป็นช่วงที่พวกเราได้พูดเยอะที่สุดแล้ว
ใช่ได้แนะนำอะไรเงี้ย
ในช่วงชีวิต เออจะเป็นช่วงที่เรากล้าคุยกับคนมากที่สุด
ใช่ใช่
เออหรือสนุกที่ได้แนะนำหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอืม
แบบ คือเราจะมีโมเมนต์กันที่แบบแอบดู
อา
ว่าผู้อ่านซื้ออะไรบ้าง
เออจริงๆจริงๆผู้อ่านอาจจะไม่รู้
หยิบวางๆอะไรเงี้ย
ไปอยู่ที่บูธอาจจะไม่รู้ว่าไอ้เจ้าของเสียงก็คือพวกเราเนี่ยครับไปอยู่ตรงไหนของบูธแต่จริงๆเราก็ยืนอยู่แถวๆนั้นแล้วก็
เออ <chuckles> ใช่
ด้อมๆมองๆทำตัวเป็นแบบ
เออ
เออนักสำรวจ
บางทีก็ไปขายกันเองอะไรช่วยขายอะไรเงี้ยก็เมื่อกี้พอบอกว่าสะใจคือมันแบบมันเป็นฟีลแบบ
เออ
ถ้าใครดูบอลน่ะเราคิดว่า
อืมๆ
มันจะมีช่วงโควิดที่เขาต้องเตะบอลกันแบบไม่มีคนดู
อืม เออ เออๆๆๆๆเตะกันเงียบๆนะในสนาม
<chuckles> ไอช่วงงานหนังสือตอนแบบย้ายไปเมืองทองหรือบางซื่อคือคนมันมีคนนะมันไม่ใช่ไม่มีแต่
เออหรือ อย่างตอนครั้งแรกที่ยกเลิกไปแล้วเราต้องไลฟ์กันอะ
เออเรารู้สึก feel มันคือแบบนั้นอะคือเราแบบได้แต่แบบ
เหงาอะ <chuckles> อืม
เตะกันโดยแบบไม่รู้ว่ามีคนเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบโอ้พอเห็นคนมาหรือบางคนน่ะเราได้คุยเขาก็บอกว่าเนี่ยไม่ได้มางานหนังสือเลยนะตั้งแต่ย้ายไปที่อื่นนี่เป็นการกลับมาครั้งแรกของเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันการจัดงานครั้งนี้มันก็อาจจะ
เออๆ อือฮึๆ ครับ อืม อืมๆ อือฮึๆ
success ในแง่แบบเนี่ยหลายสำนักพิมพ์หรือเพื่อนๆที่ได้คุยเพื่อนๆที่ทำสำนักพิมพ์ก็บอกว่ามันเหมือนคืนสู่เหย้าเหมือนกันนะมันแบบ
ครับ อืม อืมๆๆ
อาจจะ ไม่ได้ดี 100% แต่ว่าก็ถือว่าให้บรรยากาศ
ใช่ๆๆ
ของงานหนังสือ
อืมเพราะอย่างที่บอกไปเทปที่แล้วเนาะก็คือแบบว่ามันอาจจะยังไม่ได้
อืม
perfect หรอกเราก็ไม่ได้แบบมาโรแมนติกแบบว่ากลับบ้านเก่าอะไรแต่ว่า
อืม ใช่ๆ
มันก็เหมือนเป็นได้ไปในสถานที่ที่ทุกคน หน้าเดิมๆสะดวกมาเจอกัน
อืม ใช่
อืมซึ่งจริงๆผมว่าก็ ถ้ามีได้ไปแบบในจังหวัดอื่นๆอะไรเงี้ยก็คงเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าไม่ต้อง
อืมอืม
หลายๆคนไม่ต้องถ่อเข้ามาแบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็รอติดตามคือรอบหน้าเราว่าก็ยังไม่รู้
เออ ก็ยังไม่รู้
ณตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาจะจัดที่ไหนอะไรเงี้ยก็รอติดตามแต่ว่าวันเนี่ยมาแล้ว
อืม วันน่ะมาแล้ว
ก็ผู้อ่านสามารถบุ๊กลงปฏิทินไว้ได้เลยรอบ
เออเหมือนที่พวกเราก็จะบุ๊กเหมือนกัน <laughs>
ใช่ รอบหน้าเจอกันได้วันที่30มีนาคม
ครับ
ถึง9เมษายน
อา
ก็เตรียมเจอกันได้เลยครับ
ช่วงก่อนเข้าก่อนสงกรานต์นะเออ
ใช่เตรียมใช้เงิน
ครับ
ก่อนหยุดยาว
แล้วก็ไปอ่านสงกรานต์กัน
ใช่
ครับ
นั่นก็คืองานหนังสือ
ครับ
ที่ผ่านมาก็ ขอบคุณถือโอกาสนี้ขอบคุณคุณผู้อ่านทุกคนที่แวะมาครับไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือว่ามาอุดหนุนอะไร
ครับ อืม
แวะมาคุยกันคุยเล่นขอลายเซ็นอะไรเงี้ยทำให้
ครับ
บูธของเราในช่วงเนี่ย10กว่าวันมันคึกคักแล้วก็สนุกดีเราคือปกติเรา
อืมอือฮึ อืม
อย่างที่คุยกันแหละเรารู้สึกว่านี่มันเหมือนแบบการออกไปเจอโลก
อืม
ของสำนักพิมพ์เหมือนกันนะแบบ
ครับ
ที่ผ่านมาเราแบบอยู่กับออนไลน์ซะเยอะหรือมีงานมันก็ไม่ได้คนเยอะขนาดเนี้ยอันนี้มันเหมือนแบบชาร์จแบตทำให้เราแบบว่าเห็นแล้วว่า
อือฮึ อืม
หนังสือที่เรานั่งทำกันอยู่มันยังมีคนอ่านอยู่จริงๆว่ะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณผู้อ่านทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณนักเขียนด้วยแหละ
อืม ครับ อืม
ที่
สละเวลามาเนาะ
แจกลายเซ็นอะไรเงี้ยหรือนักเขียนบางคนนะเราก็เพิ่งเคยเจอตัวเป็นๆครั้งแรกกันในงานนี้หรือบางคนไม่เจอกันมา3ปีอย่างหมอเก๋ออย่างเงี้ยก็เพิ่งได้เจอกันวันนี้ก็งานหนังสือมันก็บรรยากาศแบบนี้
ครับ เออๆๆๆ อืมๆๆ ครับ
เหมือนทำให้เราได้เจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน
อืมขอบคุณน้องๆขายด้วย Reader Service
ใช่ Reader Service ของเรา
ใช่ Reader Service
ที่แบบป้ายยา
คือเรารู้เลยอะ
ทุกคนที่เข้ามาในบูธ
คือพวกเราอาจจะไปไม่ได้ครบทุกวันแต่ว่าก็ไปยืนอยู่ที่บูธก็พบว่าพวกเราปวดหลังมาก
<chuckles> แก่แล้ว
<chuckles> ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โฮน้องๆที่ต้องยืนขายกัน10กว่าวันนี่ก็แบบมีความอึดถึกทนเหลือเกิน
จริงผมปวดตั้งแต่มันจัดบูธแล้ว
<chuckles> ปวดเท้ามาก
ปวดคอมากกลับไปแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณน้อง Reader Service จริงๆขอบคุณทีมงานส่วนอื่นๆด้วยนอกจากทีมกองบก.ทีม
เออ ครับ อืมๆ ครับ
อาร์ตของฝั่งเราแล้วมันก็มีเนี่ยทีม
ครับ
Marketing ทีมเซลล์ทีมทุกทีมแหละ
ครับ เออแล้วก็พี่เออพี่ๆขนเนาะ
ทีม DC อะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะว่าก็งานรอบนี้เรา เอาจริงๆมันถือเป็นต่อให้เป็นสถานที่เดิมแต่มันประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะหลายอย่างเราไม่เคย
ครับ อืมๆๆๆ
รู้อ่ะ
อืม
มันคือสถานที่ที่กึ่งเก่ากึ่งใหม่เราต้องเรียนรู้มันใหม่เหมือนกันก็ขอบคุณทุกคนครับทำให้งานนี้ผ่าน
อือฮึ ครับ
ไปได้ด้วยดีแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่งานหน้า
อืม
แต่ว่าระหว่างนี้เราคงมี อื่นๆ
อา
อีกแหละ
ก็จะเป็นอีกเรื่องที่เราจะได้คุยกันในเทปนี้ก็คือในช่วงเนี่ยเดือนตุลา
ที่
ไปจนถึงก่อนมีนาคม แต่เอาจริงๆเอาถึงแค่มกราก่อนก็ได้
ใช่เพราะเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวเราก็กลับมา
<chuckles> เอ
<laughs> เดี๋ยว
อๆๆเราไม่ได้หายนาน
Salmonsay เราก็กลับมาคือช่วงนี้เราขอไป
พักสักครู่
นอนพักผ่อน
ครับ
อีกนวดขานวดเท้านวดคอกันก่อน
<chuckles> เออๆๆ
แต่ว่าระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่ผ่านไปก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันไปแล้วก็
ครับ อืม
Salmon Workshop
อา 2ครั้งนะ
อันนี้ ใช่ผ่านไปแล้วก่อนหน้านี้เป็นของพี่ปารี่
ครับ ครับ
กับบีโชติกาใช่ไหมก็
ครับ
มีคุยกันภายในแล้วว่าเดี๋ยวจะกลับมาจัดต่อคือที่ผ่านมาเราจัดไปตอนต้นเดือนตุลาแล้วก็หยุดเพราะงานหนังสือ
อืม อือฮึๆ อืม
ก็ตอนนี้เดี๋ยวคิดว่าจะมีคลาสอื่นๆเพิ่มเข้ามาก็
อืม
สามารถติดตาม รอดูได้ทางหน้าเพจครับอาจจะเป็น
ครับ
คลาสเก่าหรือเปล่าหมายถึงว่าปารี่กับบีกลับมาเปิดอีกครั้งหรือว่าจะเป็นคลาสใหม่อันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้
อาจจะมาสอนอีกไหมอืม ครับ
อ๋อแต่นอกจากคลาสแล้วระหว่างนี้เราจะ
แล้วก็
แอบ spoil ว่าเราจะมีปล่อยหนังสือเล่มใหม่อีก
อาไป spoil อีกแล้ว
spoil คือปกติอะบางปีเราก็
ครับ
จบงานหนังสือเราก็ไม่ออกแล้ว ใช่ไหม
<chuckles> แยกย้ายกันนอน
เก็บตัวเข้าถ้ำไม่ทำหนังสือแต่ว่าปีเนี้ย
ครับ
น่าจะม
อืมี
แน่ๆแหละหนึ่งเล่มเป็น
ที่เคยเกริ่นๆกันไปแล้วเนาะ
พูดแล้วพูดอีกอะไรเงี้ยต้องบอกไหม
เออก็คือ
ไม่เอาไม่บอก
ไม่บอกด้วยเหรอ
ไม่บอก
ไปฟังเทปอื่น
ถือเคสเหรอถือเคส
เดี๋ยวไม่เสร็จ
เออคุณผู้ฟังกำหมัดแล้วว่า spoil แต่ไม่บอกชื่อ
แต่เดี๋ยวมีแหละมีหนังสือออกใหม่
ครับ
แน่ๆอย่างน้อยหนึ่งเล่มแล้วก็
อืม
ยังจะมีกิจกรรมอีก อาจจะเกี่ยวกับ Untitled Case
อา
นี่อันนี้แง้มไว้
เอ
สั้น
เปิดประตูให้
อ
ๆเปิดประตู
ทุกคนอยากรู้
อาจจะมีกิจกรรมร่วมกัน
ถ้าคนอยากรู้ก็ แอดยศทัน
ติด <chuckles> เออติด
<laughs> แอดโจบองโก
เออ
เฮ้ยแต่ระหว่างนี้เนี่ย
ครับ
เราก็อยากชวนให้ผู้อ่านของเราเนี่ย อ่านหนังสือแล้วก็ติดแท็กพวกเรามาเหมือนกันนะคือเราอยากรู้รีวิว
เออ เนี่ยเป็น ก็จะพูดว่าไงครับอันนี้ก็แอบเอาแต่ใจนิดหนึ่งแต่พวกเราก็อยากอ่านรีวิวอะครับ
เออ ใช่จะติก็ได้
<chuckles>
จะแบบไม่ชอบเราอ่านแล้วเรื่องนี้เราไม่คลิกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
ใช่อย่าง
แต่อย่าด่าแรงมากครับแต่ว่าคอมเมนต์ได้หมายว่าไอ้ชอบไม่ชอบผมว่ามันเป็นเรื่องแบบว่าส่วนตัวเนาะปัจเจกบางที
<laughs> เออ เออ
แม้แต่พวกเราเองก็อาจจะไม่ได้ชอบสิ่งที่ในต้นฉบับสักทุกเล่มอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็เนี่ยอย่าง ยกตัวอย่างแบบ normal people อะไรเงี้ย
อืมมันก็มีบางพล็อตบางอย่างที่เราอาจจะแบบไม่แต่คิดว่าแค่ที่เราถึงแม้เราจะไม่ชอบแต่เราทำออกมาก็เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันต้องมีความหลากหลายนะคือมันก็มีคุณค่าในมุมของมันแล้วก็
ใช่ อืม อืม
สรุปสุดท้ายก็มีคนที่ชอบจริงๆแล้วก็มีคนที่ไม่ชอบซึ่งก็ไม่เป็นไรเลย
ใช่ ใช่ใช่ หรืออย่างไอ้ที่พูดถึง normal people เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเล่มที่เสียงแตกแหละก็แบบมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบแล้วเอาจริงๆแบบเวลาคนไม่ชอบเราก็ชอบอ่านนะหมายถึงว่า
อืมๆ อืม
เราก็อยากรู้รีวิว
ครับ
ว่าเขาไม่ชอบเพราะอะไรหมายถึงมันเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เขาไม่ชอบอย่าง normal people มันเป็นในแง่เนื้อหาอยู่แล้วซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันสนุกดี
อื มๆๆ อืม
หมายถึงการเวลาพิมพ์หนังสือออกไปแล้วแบบเห็นว่าคนสร้างบทสนทนาหรือแบบให้ความเห็นยังไงกับมันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ก็ดีคือแต่อย่าง
เออๆๆครับ
normal มันคือนักเขียนต่างประเทศนะแต่ยิ่งนักเขียนไทยเนี่ยเวลาเขาเห็นคอมเมนต์เนี่ยเราว่ามันเป็นประโยชน์มากๆอะไรเงี้ยแบบบางคนอาจจะแบบ
อา อืมๆๆ ครับ
ตัดพ้อว่าเขียนหนังสือไปไม่เห็นมีใครอ่านเลยอะไรอย่างเงี้ยใช
เออๆๆบางทีอยากได้จริงๆ feedback พ่วกนี้ก็แอบเป็นรางวัลนะคือโอเคนอกจากยอดขายแล้วเนี่ย
อืม
จริงๆตัวนักเขียนหรือแม้แต่พวกเราเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า feedback แต่ละเล่มเป็นยังไงบ้างอ่านแล้วรู้สึกยังไงชอบตรงส่วนไหนไม่ชอบตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ ใช่ก็ติดแท็ก Salmon Books มี S
ได้
อืม
นะ Book มี
อืมๆ
S แล้วก็หรือจะแอด
ครับ เออ mention มาเลย
mention
เมนชั่นมา
ก็ได้
มาเลยก็ได้ในทุกช่องทาง
ก็ได้ หรือจะ DM ก็ได้
เออ
หรือจะเมลมาก็ได้อะไรแล้วแต่สะดวกเพียงแต่ว่าก็นั่นแหละครับคือนอกจาก
ได้ครับๆ
feedback พวกนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราในฐานะคนทำงานแล้วก็
อืมๆ
เวลาได้พวกนี้เราก็ส่งต่อให้นักเขียนอะไรเงี้ย
ครับ
repost หรืออะไรให้นักเขียนได้รับรู้ไปด้วยกันแล้วว่าอันนี้ก็สนุกดีแล้วก็เมื่อกี้ที่พอพูดถึงยศทันแล้วนึกถึงอันนี้ก็เผื่อแบบช่วงนี้ระหว่างรอว่า
อืมๆ
Untitled Case จะมีอะไรเนี่ยก็
อืมๆ
ชวนอ่านเล่ม2กันก่อนแล้วก็ลองเดากันเล่นๆ
เออ
ว่าใครเขียนตอนไหน
ใช่เพราะว่าเล่ม2ก็ยังเหมือนเล่ม1ก็คือเราไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนเขียนเล่มไหนเนาะอืม
อืม ใช่ก็จริงๆตอนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เคยเฉลยนะ
อาแม้แต่เล่มแรกเราก็ไม่เฉลยเหมือนกัน
ไม่เฉลย
<laughs> แต่ผมอันนี้ใบ้ๆผมว่าเล่ม2อะอาจดูง่ายกว่าใช่เพราะว่าทั้งคู่อย่างที่เคยบอกไปในเทปก่อนก็คือเริ่มมีสำเนียงในการเล่าเรื่องของตัวเองชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเดาได้เดาได้อยู่
รู้ง่ายกว่า อืม อืมอืม อืม อืมหรือ
แต่บอกใบ้ว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้เรียงแบบยศทันทันยศแบบ เออจะมีการสลับบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่ ไม่ได้ทิ้งดิ่งด้วยแบบเวลาสอบกอไก่
ว่าใครขึ้นก่อนขึ้นหลังมี
ก็ ฝากรีวิวกันได้หรือใครอยากอ่านงานเล่มไหนอยากคิดถึงนักเขียนคนนั้นก็เหมือนเดิมก็เมนชั่นพวกเราได้บอกเราได้ได้ไม่ได้ต้นฉบับนี้อีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยหรือบางเล่มแบบสมมติอ่าน
ครับ อืม อืม ใช่
UC จบแล้ว
ครับ
อยากอ่านเล่ม3จังเลยอะไรเงี้ยเราจะได้มี
อืม <chuckles> มีอะไรไปกดดันว่า
เขาเรียกว่าอะไรมีอ้างอิง
เออเฮ้ยผมเห็นเราเห็นแล้วว่ามีคน
บอก ตั้งชื่อว่า
พิมพ์ใน Twitter ว่าแบบว่า เสนอธีมเล่ม3อะไรเงี้ยหรือในกลุ่ม UC ก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ UC ก็ได้นะแบบเนี้ย
เออ
เยอะแยะลาดิดอะไรเงี้ย
เออใช่
คุณหรือคนที่หายไปนานก็บอกเราได้เพราะว่า
อืมอย่างเพราะจริงๆอย่างคุณลาดิผมก็เห็นใน Twitter เขาก็พิมพ์ว่าแบบก็อยากเห็น feedback เหมือนกันเนาะ
ใช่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 
ตามจริงๆผมว่าทุกคนแหละทำผลงานออกมาก็อยากเห็นแล้วว่าคอมเมนต์ชอบไม่ชอบเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ก็ บอกกันได้แต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นเนี่ยเดี๋ยวช่วงที่เราพักรายการเดี๋ยวเราจะไป
ครับ
คอยมอนิเตอร์ <laughs>
ไล่อ่านเออ
ไล่อ่านว่า
ขออนุญาตทุกท่านนะครับ
ใช่ว่าผู้อ่าน
ขอแอบอ่านนิดหนึ่ง
ของเราเป็นยังไง
ครับ
เรามีเรื่องอะไรต้องทิ้งท้ายอีกไหมคุณใหม่
อืม
คุณดี
จริงหนังสือก็อย่างที่บอกก็ไม่รู้จะมีเล่มเดียวเปล่านะ
พูดแบบนี้แปลว่ามีหลายเล่ม
เออคือจริงๆอย่างที่บอกว่า
กดดันตัวเอง
เราอะพูดกันไปตั้งแต่แบบกลางปีแล้วว่าแบบว่าจริงๆในช่วงเนี้ยเราอะต้นฉบับในมือเราเยอะก็จะพยายาม
<chuckles> อืม
นั่นแหละครับพยายามผลิตออกมาเรื่อยๆงานหนังสือก็ออกเยอะหน่อย
ใช่ ใช่
เออ
คือเราก็อยากก็เป็นสิ่งที่พวกเราพยายามย้ำกันมาหลายปีว่าเราอยากออกหนังสือตลอดปีนะอยากให้มีคนอ่านกันไม่ใช่แบบ
อืมๆ ใช่
เราไปออกแค่ช่วงเดียวงานหนังสือคน่ก็ซื้อกันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดู
ใช ครับ อืม
มันมีแหละเพราะว่าอย่างที่ดีพูดอะต้นฉบับคือแบบล้นมือไม่ไหวแล้วคือตอนนี้ไม่ต้องทำอย่างอื่นก็ได้นั่งทำแต่ต้นฉบับ
ครับ อืมใช่
นะ
ปัญหาคือพวกเราเนี่ย <chuckles>
คือแบบออกไปได้อีก3ปีอะไรเงี้ยในต้นฉบับที่เรามีอยู่ตอนนี้
เออ ครับ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับ
อ๋อแต่ระหว่างนี้ถ้าระหว่างที่เราแบบ
ครับ
ลาการรายการไปใครอยากให้เราเล่าอะไรหรือว่า
เออพอดแคสต์ เออๆ
หรืออยากจะเสนอว่าให้เราคุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะ
เออ ได้ครับทีแรกก็แอบคิดว่าเทปนี้หรือจะมาพูดใช่ไหมที่ผมพูดไปที่แล้วว่าน่ามาพูดเรื่องแบบ
อะไรเงี้ย
เบื้องหลังหนังสือเล่มใหม่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เดี๋ยวไว้ทดไว้ก่อน
จริงๆอะเราอยาก คิดเอาเองว่าแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงที่เราพักเนี่ยอาจจะแบบให้คุณผู้อ่านลองไปได้ใช้เวลาในการอ่าน
ครับ อา
แล้วเรา ในการกลับมาครั้งหน้าเราอาจจะหยิบเอาพวกหนังสือที่ออกไปนั่นแหละกลับมาพูดอะไรเงี้ยเพื่อที่เหมือนระหว่างนี้จะได้ไม่สปอย
อืมๆๆ ครับ อา เออๆๆๆลืมๆๆ
อืม
สามารถสั่งซื้อกันได้ก่อน
ครับ
ก็ยังป้ายยาอยู่
เออ
คือนอกจากแต่ว่านอกจากออนไลน์เนี่ยก็เผื่อใครไม่ได้มางานหนังสือเนาะหรือว่าไม่สะดวกเดินทางมาไม่ได้ไม่อยากสั่งออนไลน์เพราะว่าอยากลองเปิดตัวจริงดูก่อนเราเข้าใจว่าตอนนี้ที่เทปนี้ออนเนี่ยมันน่าจะเริ่มกระจายตามร้านหนังสือแล้วหรืออย่างน้อยๆเดือนพฤศจิอะไรเงี้ยน่าจะไปกันครบอะไรเงี้ยก็สามารถไปเดินดูหนังสือพวกเรากันได้ครับลองพลิกเปิดดู
ๆครับ อืม ร้านหนังสือกระจายแล้วเนาะ อืม ครับ ถ้าในกรุงเทพก็คิดว่าครบแล้วเนาะเซียนในอิน B2S แล้วก็คิโนคุนิยะร้านหนังสืออิสระ
คิโนะ
อืม
ก็มีแทบทุกหัว
ใช่ๆๆๆ
คิดว่านะครับ
ส่วนต่างจังหวัดก็น่าจะทยอยๆไปครับ
ใช่
แต่ถ้าอยากได้ออนไลน์ก็นั่นแหละครับมินิมอล
มินิมอล ใช่
เจอกัน
หาไม่ได้ก็ inbox มา
ครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์มินิมอลให้อีกที
มีแอด
Shopee ก็ได้ค่ะ Shopee Lazada
<chuckles> มี Shopee ด้วยใช่ เข้าไป
ขายกิฟ
มีหมด
ซื้อได้
อยู่ที่ว่าคุณผู้อ่านจะอ่านไหมเท่านั้นเอง
<chuckles>
เราพร้อมเสิร์ฟตลอดเวลา
นั่นแหละครับ หมดไหม
อ่ะ หมดแล้ว ก็
มีแต่ขายของนะพวกเรา
เดี๋ยวเรา เทปนี้ไม่ได้ขายของเลยไงเป็นแบบเทปบอกลา
อ๋อโอเค อ๋อเทป
บอก
โอ้โห
บอกเดี๋ยว
ลาจะไม่มาเหรอจะไม่มาเหรอ
เศร้าดูเศร้า
เรียกว่าขอพักลาพักร้อน
ขอพักชั่วคราว
หรือว่าช่วงนี้แบบใครแบบ ถ้าแบบอะไรของพวกมันอยู่ดีๆมาพูดอะไรกันก็ไม่รู้สามารถย้อนกลับไปฟัง
เทปก่อนๆได้นะครับ
เทปก่อนๆได้ 1 ถึง 49
เพราะว่า
คิดว่าฟังจบเราก็ยังไม่กลับมา
เออมีเพราะว่าเทปก่อนๆเราก็จะมีว่าชวนนักเขียนเนาะไม่รู้เผื่อบางท่านที่เพิ่งจะมาเริ่มฟังนะแต่ก่อนอันนี้เราก็มีคุยกับนักเขียนเล่มก่อนๆอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่หรือบางเล่มที่แบบอาจจะเพิ่งอ่านจบเนาะเล่มเก่าๆอย่างแบบHome
ครับ
Away from Home
เออ
World War II
ครับ
Architecture
อือฮึ
สองสตาร์ค
Song Stuck มะนิลา
อืม
อะไรพวกนี้เรามีคุยกับนักเขียนไว้บ้างแล้วบางคนก็สามารถไปฟังย้อนหลังได้นะครับแล้วก็นั่นแหละครับระหว่างนี้ถ้ามีอะไรหรือว่าสงสัยในจุดไหนอยากคุยอะไรกับพวกเราเพิ่มเติม
ใช่ ครับ อืม ครับ
ก็ติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางครับ Facebook Twitter IG Email
ครับ ครับผม
TikTok
เออแต่ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไร TikTok
จริงแต่ไม่ต้องโทรก็สำนักพิมพ์นะครับ
ครับ
เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เราไม่ค่อยดี
<laughs> เขินจัง
จริงอ่ะก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาแล้วก็ระหว่างนี้ถ้ามีอะไรเราก็จะอัปเดตกันในหน้าเพจแล้วก็คิดว่า
ครับ ครับ
Salmonsay อาจจะพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่
ครับ
นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังครับ
ครับ ครับไว้เจอกันใหม่ครับ
สวัสดี
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ